คุณเคยใช่ไหม ไม่ได้ดีทำดีเท่าไรก็โดนคนเลวรังเกียจใส่พวกจะพวกยากกับผมก็เหมือนกัน มือมันไม่แพงเอาสันตีนราน้ำอีกคนทราบตั้งเยอะเลยได้ใจใครมาขัดคอจะเจอต่อมันชิ้นใหญ่คนดีอย่างเราไม่ท้อใจทำดีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย งานการหนึ่งเยอะมันไม่ทำคนดีดีโดนสยาแถมด่าใส่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ทำคนได้ดำได้เพียงเก็บงำความขมขื่นจงจำเอาไว้อย่าให้มันได้ใจพลังจากใจที่พวกเราจะเผากลับความดีเท่านั้นชนะมันทำดีไม่ได้ทำเร็วๆซะเลยใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย วาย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  Hmm, yeah, you, yeah. Oh.
ทำดีไม่ได้ดีทำยังไงดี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  ทำดีไม่ได้ดี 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 ใส่ร้ายป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้ายป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้ใคร